นิยายเรื่อง ราคี บ่วงรัก ตอนที่สี่ ท่าทางอาชวินจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เพราะปกติไม่ค่อยให้ใครมาเพ่นพ่านแถวบ้าน แต่วันนี้กลับยกแคร่มาตั้งหน้าบ้าน แถมยังตั้งวงกินเหล้า ราวกับมีงานเลี้ยงฉลองอะไร พอมาถึงวิการดาเดินแยกไปอีกด้าน เมียนายมาแล้ว คนเป็นเจ้านายชะงัก หันมองเห็นปวริศาลงจากมอไซค์ท่าทางเก้ๆกังๆ เธอเดินตรงมาที่เขานั่งอยู่ จักรยานไปไหน ให้เอจ้อยเอาไปให้ ทำไมไม่ปั่นกลับมา น้ำเสียงที่ดุกว่าปกติ ทำเอาคนงานที่อยู่รอบนั้น เงียบลงทันควัน ทำไมนายชอบดุเมียตลอดเวลา บางคนอยากเห็นอาชวินเข้าสมาคมพ่อบ้านใจกล้า แต่ดูแล้วเห็นใจยาก โซ่หลุดค่ะ ตอบแบบไม่ค่อยพอใจนัก อาชวินนึกขำที่แม่ตัวดีกล้ามองค้อน เขาปัดมือไล่ ไปอาบน้ำไป เหม็นเหงื่อ เหงื่อพี่อาจต่างหาก ไอ้จ้อยลอบยิ้ม ขณะที่ลุงมั่นโบกหัวลูกตัวเอง เมื่อนายหันกลับมามองตาเขียวปัด ยังไงลงมากินข้าวด้วยกันนะครับคุณปอ ได้ค่ะ ปวริศาได้กลิ่นอาหารบางอย่าง ตั้งแต่เธอลงจากรถแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เห็นลุงมั่นเอ่ยปากชวนแบบนี้ ครั้นจะปฏิเสธก็ยังไงอยู่ เท้าเล็กๆ รีบเดินขึ้นห้อง พอพ้นรัศมีสายตาของผู้คน เธอถึงกับยกมือปิดปาก รู้สึกผะอืดผะอมจนอยากล้วงคอ รู้แล้วว่ามันคือกลิ่นอะไร มันคือปลาร้า อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เธอกินไม่เป็น และไม่คิดจะกินด้วย ไม่ชอบและไม่อยากได้กิน แค่ดมก็อยากวิ่งหนีไปไกลๆ อาจเพราะคุณย่าแขขายท่านไม่กินปลาร้าเหมือนกัน มารดาของเธอจึงไม่ค่อยซื้ออาหารที่มีส่วนผสมของปลาร้ามาที่บ้าน ไม่อยากลงไปเลย แต่ก็รับปากไปแล้ว ถ้าทำอย่างที่ใจคิดคงเสียมารยาทน่าดู เสียงเฮฮาหน้าบ้านทำให้ปวริศาจำใจเดินเข้าไปนั่งขอร่วมวง แน่นอนว่าเธอได้นั่งข้างนาย เพราะมีคนหลีกทางให้แบบรู้งาน จากตอนแรกที่เคยตื่นเต้น ตอนนี้เริ่มคุ้นชินแต่ก็ยังประหม่าพอสมควร ยิ่งไปกว่านั้นอาหารตรงหน้าทำให้เธอหน้าเสีย มือจิกกับขากางเกงไว้แทบขาด ไม่อยากมองในแง่ร้าย แต่ก็อดไม่ได้จริงๆ เหลือบมองไปทางอาชวิน เห็นเขาตักกินอย่างสบายใจ แถมยังเลิกคิ้วใส่เธอ นี่ของคุณปอค่ะ ปุ๋ยทำสุดฝีมือเลยนะคะ ท่าทางผะอืดผะอม แต่ยังพยายามเก็บกั้นไว้สุดฤทธิ์ของปวริศา ทำเอาอาชวินมีความสุข ตั้งแต่เล็กจนโต เยตัวดีคงโดนเลี้ยงแบบประคบประงม กินนอนในบ้านและทรัพย์สินของพ่อเขา ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น สบายมามากแล้ว หัดลำบากเสียบ้าง ขอบคุณมากนะคะ โชคยังดีที่ปุ๋ยไม่ได้อยู่รอ ไม่อย่างนั้นคงทำใจลำบาก ขนมจีนน้ำยาป่ากลิ่นปลาร้าลอยหึงขึ้นมา ส้มตำปูปลาร้า แกงเห็ด แน่นอนว่าเธอคิดว่าพวกเขาใส่ปลาร้าแน่นอนเหมือนกัน ไม่มีอาหารจานไหนที่ไม่ใส่ปลาร้า ไม่รู้ว่าอาหารมันเข้ากันยังไง และทุกคนดูมีความสุขกับการกินมาก เธอเข้าใจว่าคนชอบก็คงจะอร่อย แต่คนไม่ชอบอย่างเธอนี่สิกำลังจะตาย กินซะสิ นั่งมองมันทำไม หรือไม่กล้ากินฝีมือนางปุ๋ย อาชวินโพล่งออกมาเสียงดังพอสมควร ชนิดที่ว่าทุกคนชะงักแล้วมองมาที่เธอเป็นตาเดียวโดยเฉพาะปุ๋ย ปวริสามองสามีทางนิติในน้ำตาคลอ เธอเห็นรอยยิ้มนั้น พี่อาจแกล้งปอว่าเบาๆ อาชวินไหวไหล่ไม่สนใจ เหมือนเธอกำลังโดนกดดันจากสายตาคาดหวังของคนงาน เริ่มแรกมักมีคำถามต่างๆนานาว่า สาวเมืองกรุงอย่างเธอจะทนใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างไร หลายเสียงบอกดูเงอะงะ น่าจะรักงานสบาย คงหยิบจับอะไรก็ไม่เป็น ซึ่งเธอไม่อยากให้คำคอรหาพวกนั้น กลับมาทำร้ายตัวเองและคุณย่า รวมถึงมารดา ตะกร้าผักข้างหน้าถูกมือบางเลื่อนเข้าหาตัว จัดการโรยถั่วฝักยาวที่ถูกซอยเล็กๆพร้อมกับกะหล่ำปี ใช่ว่าเธอไม่เคยกินขนมจีนน้ำยาป่า ก็เคยกินเหมือนกัน เพียงแต่ไม่ใส่ปลาร้าก็เท่านั้น ปวริสากั้นใจตักกินโดยไม่แสดงท่าทีที่น่าเกลียดออกไป ทั้งที่ข้างในกำลังผะอืดผะอมเต็มที่ น้ำแก้วแล้วแก้วเล่า ถูกกระดกจนเธอรู้สึกจุกไปหมด แค้นกินจนน้ำตาแทบจะไหล กินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เห็นตัวเล็กๆ นึกว่าจะกินคำสองคำ ลุงมั่นยกมือให้ นึกว่าเมียนายกินปลาร้าไม่เป็นเสียอีก จะได้ตักน้ำยากะทิให้ เห็นนายบอกชอบน้ำยาป่า แต่พอตักให้ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ เห็นแบบนี้นายก็มีมุมหวานไม่หยอก เสียงครื้นเครงดังขึ้น หลายคนหัวเราะชอบใจ รวมถึงอาชวินด้วย แต่คนที่ขำไม่ออกก็คือปวริสา เธอโกรธเขาเหลือเกิน กลั่นแกล้งทั้งที่มีอย่างอื่นที่พอจะกินได้ ปอขอตัวก่อนนะคะ ปวดปวดหัวอยากรีบนอน นาทีนี้ยอมเสียมารยาทบอกเสร็จแล้วเดินลิ้วๆเข้าบ้านไปเลย สงสัยจะเขิน ไอ้จ้อยตั้งข้อสงสัย เสียงโห่ร้องดังขึ้นอีกละลอก เมื่อนายลุกขึ้นเดินตามเมียเข้าไปติดๆ แบบนี้ฟาร์มเราคงมีนายน้อยในอีกไม่ช้า เห็นนายมีเมียเป็นตนแบบนี้ค่อยดีหน่อย กลัวจะเสร็จอีพวกข้างทาง พวกนั้นเกาะแน่นยิ่งกว่ากาวตราช้างเสียอีก ไม่รู้จะใช้อะไรแงะ อาชวินเห็นแผ่นหลังบอบบางวิ่งแจ้นเข้าห้องน้ำไป สักพักได้ยินเสียงอาเจียนดังออกมา สภาพเยตัวดีดูไม่จืดเท่าไหร่ แล้วเขาไม่มีความคิดที่จะเข้าไปช่วยลูบหลังแต่อย่างใด กินปลาร้าแค่นี้ถึงกับต้องวิ่งมาอ้วก มือเล็กควานหาที่กดชักโครก หางตาเหลือบเห็นใครบางคนยืนพิงขอบประตูอยู่ ปวริสาเม้มปากเข้าหากันแน่น ทำเป็นไม่สนใจ เดินไปที่อ่างล้างหน้า เปิดน้ำกลั้วปาก ตอนนี้เธอรู้สึกปวดหัวตึบๆ จากการล้วงคอเพื่อให้อาเจียนออกมา ไม่อย่างนั้นคืนนี้คงจะนอนไม่หลับแน่ๆ กระแดะ นี่คือถ้อยคำร้ายๆที่ทำให้คนฟังใจเจ็บช้ำ จะว่าเธอสร้างภาพหรือตอแหลอะไรก็ช่าง ไม่เถียงสักนิด เพราะเป็นเรื่องจริง เธอกลัวคนรอบข้างเสียใจทางที่ปฏิเสธว่าตัวเองไม่กินปลาร้า เธอสร้างเรื่องทำให้มันวุ่นวายเองแหละ ถึงกับกลับมาล้วงคอเกินไปมั้ง ปวริสาโกรธจัด มองหน้าคนใจร้ายผ่านม่านน้ำตาที่เอ่อคลอขึ้นมา พี่อาจอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ ไม่งั้นปอจะทอดไข่ให้พี่กินทุกมื้อ กินไม่ได้ปฏิเสธไปก็จบ โง่เง่ารับมากินอีก ประสาท เห็นมาล้วงคอ น้ำหูน้ำตาไหลแบบนี้ ไอ้เขาก็รู้สึกสนุก แต่พอเจ้าตัวกลับมาต่อปากต่อคำได้ ไอ้ความเอ็นดูดันโผล่พรวดเข้ามา ตลก พี่อาจนั่นแหละ มันเป็นเพราะพี่อาจ เธอโกรธจริงๆแล้วนะ หลายวันที่ผ่านมานี้ อะไรเบานิดเบาหน่อยก็พอจะทำใจได้ ไม่เก็บเอามาสานต่อ แต่ต่อไปจะไม่ยอมแล้ว ครั้งนี้อาชวินแกล้งกันหนักไป อะไรวะเนี่ย แม่ตัวดีนึกบ้าพลังอะไร ถึงได้เข้ามาทุบอก เหมือนคนโกรธแค้นตั้งแต่ชาติปางก่อน ทุบไปร้องไห้ไป ท่าทางจะโกรธของจริง ยิ่งได้ยินเสียงสะอื้น อาชวินยิ่งอารมณ์ดี ถึงขนาดหัวเราะร่วน ปวริสามองค้อน เม้มปากเป็นเส้นตรง น้ำตาไหลพราก อยากจะยกมือฟาดแก้มฟาดปากที่ชอบพูดจาร้ายๆออกมา รู้ไหมว่าพี่อาจปากสุนัขมาก อ๋อ ปากหมาน่ะเหรอ เขารับคำหน้าแย้ม ไม่สะทกสะท้านสักนิด ได้ข่าวว่าแอบรักผู้ชายปากหมาไม่ใช่หรือไงกัน รักได้ก็เลิกรักได้เหมือนกัน หญิงสาวพูดเสียงเบา เมื่อโดนจับความรู้สึกได้จังๆ ก้มหน้าไม่สบตาคนตัวโตด้วยซ้ำ ยกมือปัดน้ำตาออกไป โกรธทั้งเขาโกรธทั้งตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้ ไว้จะรอดู ปลายนิ้วดันคางตรงหน้าขึ้นมา ขอบตาช้ำเล็กน้อยเพราะการร้องไห้ ส่วนแก้มนั้นระเรื่อขึ้น เขารู้ว่าเป็นเพราะอะไร ถามจริงที่พูดมาเมื่อกี้แน่ใจหรือเปล่า ทำไมชอบแกล้งปอ อย่างน้อยๆตอนนี้เธอก็มีสิทธิ์เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา ปอไม่ใช่ทาสพี่นะ ปอเป็นเมียพี่ พูดได้เต็มปากเต็มคำ เคยทำแล้วหรือไง หน้าที่เมียน่ะ เสียงหัวเราะในลำคอ รวมถึงสายตาที่กวาดมองมา ทำเอาเธอสั่นไปทั้งตัว ก็พี่อาจเคย คนตัวเล็กพูดไม่ทันจบ กลับต้องหลับตาลง เมื่อใบหน้าคมโน้มลงมาใกล้ชิดกัน ส่วนหน้าของเธอร้อนเผาราวกับโดนผิงไฟ รู้ตัวอีกที ริมฝีปากของเขากลับแนบชิดกีบปากบางเข้า อาชวินเคล้าคลึงอยู่อย่างนั้นนานสองนาน โอบเอวเล็กรั้งเข้าหาตัว ขณะที่ปวริศาใช้มือวางบนแผงอก สติพร่าเบลอไม่รับรู้สิ่งอื่นใด ยิ่งเขาลุกล้ำเธอยิ่งอ่อนระทวยจนแทบทรงตัวไม่อยู่ มืออีกข้างเลื่อนขึ้นมาประคองใบหน้าเล็กเอาไว้ในอุ้งมือ กระทั่งเสียงบางอย่างร่วงหล่นพื้น ผมไม่ได้ตั้งใจครับนาย ไอ้จ้อยหน้าซีดตั้งใจเดินเข้ามาตามนาย เพราะโทรศัพท์มีสายเข้ามา ไม่คิดว่าจะเดินมาขัดจังหวะแบบนี้ ไอ้จ้อย อาชวินขบกรามแน่น ก่อนที่จะด่าไล่ตามหลัง แต่เหมือนจะไม่ทัน เมื่อมันเดินลิ่วๆออกไปเสียก่อน ปล่อยให้คนสองคนยืนทำหน้าไม่ถูกกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น ผู้หญิงปากปลาร้า ว่ายังไงนะคะ ไปบ้วนปากใหม่ไป กลิ่นปลาร้ายังไม่ทันหาย คนตัวโตใช้หลังมือเคาะศีรษะ ปวดหัวก็ขึ้นไปนอน เดี๋ยวบอกคนอื่นให้ อย่าลืมล็อกประตูห้อง ง่ายๆแบบนี้เลยใช่ไหม พูดจบก็สะบัดตูดหนี ทำเหมือนเมื่อครู่ไม่มีอะไรอย่างนั้นแหละ ปวริศาคิดแล้วก็หน้าร้อนพาว ไหนจะจ้อยที่มาเห็นภาพไม่น่ามองอีก ว่าคนอื่นปากปลาร้า อย่างกับตัวเองไม่ได้กินอย่างนั้นแหละ เสียงหวานต่อว่าตามหลังไป ทั้งที่หัวใจข้างในกำลังเต้นกระหน่ำจนเจ้าตัวคุมไม่อยู่ หมวกในมือถูกใช้พัดแทน เนื่องจากวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว เสื้อเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ อยากกลับบ้านไปอาบน้ำให้ชื่นใจ แต่ดูแล้วถ้าจะอีกนาน งานคงไม่เสร็จง่ายๆ ครั้นจะเอาเปรียบคนอื่นไปนั่งนั่งนอนนอนก็ใช่เหตุ ถึงเป็นเจ้าของแต่ก็ต้องลงมือทำเองทุกอย่าง ที่ดินว่างๆตรงนี้กำลังจะถูกสร้างเป็นโรงครัวขนาดใหญ่ เนื่องจากโรงครัวเก่ามีขนาดเล็กจนเกินไป เมื่อก่อนมีคนงานเพียงไม่กี่สิบคน ตอนนี้ไร่ฟาร์มสุขมีคนงานนับหลายร้อยคน อยู่กันแบบพี่น้องเหมือนครอบครัว ทำงานใช้แรง เวลากินข้าวก็อยากนั่งกินกันสบายๆ นายนายนั่นคุณปอ อาชวินหันมองตามเสียงไอ้จ้อย เห็นร่างเล็กๆ ปั่นจักรยานคันเก่าตรงมาทางนี้ สงสัยจะหาคนซ่อมจักรยานให้ได้แล้ว ถึงปั่นได้สักคล่อง นึกว่าจะเป็นผู้หญิงเรื่องมาก ขี้เกียจสันหลังยาว แต่ปวริศามีเรื่องให้เขาแปลกใจอยู่บ่อยๆ หาเรื่องแกล้งเจ้าตัวจนร้องไห้มาก็เยอะ แต่ไม่เห็นจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟสักนิด ยกเว้นเรื่องปลาร้า จู่ๆเขากลับยกมือแตะปากตัวเอง เมื่อนึกถึงรสชาติหวานกรุ่นวันนั้น ท่าทางเงอะงะไม่ประสา มองปราดเดียวก็รู้ว่าเจ้าตัวยังไม่เคยจูบกับใครมาก่อน ตลกดีเหมือนกัน ที่เขาผ่านผู้หญิงมานักต่อนัก เรียกได้ว่าไม่ค่อยเจอใครเก้อเขินกับเรื่องอย่างว่า หนำซ้ำ พวกหล่อนยังขึ้นขย่มเขา จนเตียงแทบหัก แต่พอมีเมียเป็นตัวเป็นตน กลับไม่มีประสบการณ์ใดๆ ไอ้ท่าทางอวดเก่งที่ถ่างตายืนดูเขาตอนพาผู้หญิงเข้าบ้าน ก็คงจะเป็นการแสดง ร้ายนัก มาทำไม เจ้าของร่างสูงเดินเข้าไปหาหลังจากที่คนตัวเล็กจอดจักรยานคันเก่าๆ วันที่ลากไปให้ยังไม่มีตะกร้า แต่วันนี้ถูกใส่เรียบร้อย แถมยังมีปิ่นโตหลายอัน ปอทำกับข้าวมาให้ค่ะ เห็นปุ๋ยบอกว่าวันนี้ทำงานหนัก กินข้าวกันค่ะทุกคน เธอบอกด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ก่อนจะตะโกนเรียกคนอื่นๆ จนเขาหยุดชะงัก อาชวินเท้าเอวมองแม่ตัวดีที่ตัดสินใจเอง วันนี้เจ้าตัวใส่กางเกงยีนขายาวกับเสื้อตัวโคร่งที่เขาเคยพาไปซื้อในตลาด ปวริศาไม่ได้สนใจว่ามันเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งหรือมือสอง ครั้งนั้นเขาก็จงใจพาไปร้านมือสอง เพราะอยากเห็นปฏิกิริยา และเป็นสิ่งที่ทำให้เขาขัดใจ เนื่องจากทำอะไรหญิงสาวไม่ได้ พวกฉันใช้แรงงานกันทั้งวัน กับข้าวแค่นี้มันจะไปอิ่มอะไร อยากทำเอาหน้างั้นสิ ไอ้จ้อยจากที่หน้าสรอนยืนยิ้มกับอาหารตรงหน้า พอได้ยินคำของนายที่พ่นออกมา ถึงกับเดินหลบฉากไปอีกทาง สองผัวเมียคู่นี้ตีกันได้ทุกวัน คนที่หาเรื่องก่อนไม่ใช่ใคร แต่เป็นนายของเขานี่แหละ ใครว่ามีแค่นี้ ปวริศาดันคนตัวโตออกไปให้พ้นทาง เธอหยิบเสื่อที่พกมาด้วยสองผืน ปูลงกับพื้นจะได้นั่งกินสบายๆ ทางนี้ปุ๋ย ร่างเล็กกระโดดโยงเยง ชูแขนขึ้น เรียกเมียไอ้จ้อย อาชวินถึงกับส่ายหน้าเมื่อเห็นอาการเด็กๆของคนยังไม่โต แต่ก็ยอมเพราะขัดอะไรไม่ได้ พักโว้ย กินข้าวก่อนค่อยทำ นายตะโกนเสียงดัง คนงานละมือจากงานตรงหน้า จะเดินมาหาเมียนายตั้งแต่ได้ยินเสียงหวานๆแล้ว แต่เห็นสายตาดุๆ ไม่เอาใครต้องต่อขาไว้ที่เดิม มีลาบหมู ตับหวาน แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ ปอทำมาเยอะเลย ข้าวสวยก็มี ข้าวเหนียวก็มีเผื่อ กินไม่อิ่มกัน ลาบปากผมแท้ๆ เมียนายนี่สุดยอดเลยครับ ปวริศาหัวเราะชอบใจ ปล่อยให้พวกเขาจัดการหากับข้าวลงท้องกันเอง เธอเดินแยกออกมาหาอาชวินที่ยืนจ้องนิ่งๆ คว้าข้อมือสามีออกมา แต่เขากลับไม่ยอมขยับตัว อะไรอีก เสียงเหนื่อยหน่ายดังขึ้น ปิ่นโตนี้ของพี่อาจกับปอค่ะ ไปนั่งกินตรงนู้นกัน นิ้วเรียวชี้ไปยังใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ห่างออกไปอีกนิด เธอฉีกยิ้มกว้างเมื่อเขายอมก้าวขา แล้วถือเสื่ออีกผืนที่เธอยื่นให้ อาชวินนิ่งไปสักพัก เมื่อเห็นมื้อกลางวันของตัวเอง อาการนี้เขาเรียกน้ำลายสอ แต่ไม่อยากแสดงอะไรมากนัก ดูแล้วเยตัวดีคงไปสืบมาหมดแล้วว่าเขาชอบกินอะไร ปอโทรหาคุณย่ามานะคะ จดของที่พี่อาจชอบไว้เต็มเลย ไว้จะทยอยทดลองทำให้กินนะคะ ไม่อร่อยจะเทให้หมากิน คนพูดเอนตัวไปทางด้านหลังใช้แขนเท้าเอาไว้ หญิงสาวย่นหน้าใส่เมื่อได้ยินคำร้ายๆจากปากเขาอีกแล้ว แต่รอบนี้ไม่ได้เก็บเอามาบั่นทอนใจ รู้ว่าเขาพูดไปเท่านั้น กำลังฟอร์มจัดชัดๆ ปอไม่รู้ว่าพี่อาจชอบทานน้ำพริกค่ะ รู้ใช่ไหมคะ ว่าตอนอยู่บ้านปอเป็นลูกมือคุณย่าบ่อยๆ ฝีมือคุณย่าคือที่สุดของที่สุดแล้ว เสียงหวานเอื้อนขึ้นเอ่ยไปเรื่อย พาให้เขานึกถึงเมื่อก่อน ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม แต่ก็ตักมาเผื่อๆไว้ ของพี่อาจมีหมูทอดด้วยนะคะ อันนี้ผัก แต่ว่าถั่วฝักยาวหมด มีแต่แตงกวาพอจะได้หรือเปล่าคะ พยายามเลี่ยงที่จะพูดถึงมารดาของตัวเอง เพราะว่าชายหนุ่มไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ อีกอย่างเธอไม่อยากเห็นหรือได้ยินอะไรที่ไม่ดียามที่เขาพูดถึงท่าน อาชวินถอนหายใจ ตั้งแต่เยนี่ลงจากจักรยาน เขายังไม่เห็นว่าปากเล็กๆนั่นจะหยุดพูดสักที เอื้อมมือไปผลักศีรษะ จนปวริศาทรงตัวไม่อยู่ หงายหลังไปกับพื้นเสื่อตามด้วยเสียงโวยวายตามขนาดของตัวเอง เอามาให้แล้วก็กลับไปเลย เรื่องอะไร ปอยังไม่ได้กินสักคำ ร่างบางลุกขึ้นนั่ง ขยับกายเข้าหาสามีเล็กน้อย แต่ก็ยังเว้นระยะห่างพอไม่ให้อึดอัด ริมฝีปากบางแย้มออก เมื่อเห็นชายหนุ่มตักกินเอากินเอา แม้ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีคำชม แต่เธอก็รู้ว่าเขาน่าจะชอบ อร่อยดี ขอบใจ ช้อนในมือเกือบจะร่วง เมื่อได้ยินเสียงทุ้มเอ่ยขึ้น ก็แค่นี้แหละค่ะ ปวริศาถึงกับหน้าบาน ส่งยิ้มหวานๆให้สามี ค่อยมีแรงทำกับข้าวมื้อต่อไปหน่อย พี่อาจชมปอบ่อยๆก็ได้ ปอไม่ถือหรอก เสียงหัวเราะคิกคักของหญิงสาว เรียกให้ใครบางคนเหลือบมอง แม้ไม่อยากจะสนใจเท่าไหร่ แต่ภาพก็ชวนน่ามองจนแทบละสายตาไม่ได้ กระทั่งเผลอสบตากัน และคนที่ละก่อนกลับกลายเป็นอาชวิน ไม่รู้ว่าเธอเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ อาชวินไล่เธอกลับบ้าน เพราะตกเย็น เขาจะไปนั่งดื่มกับพวกคนงานต่อ รู้ตัวอีกที เสียงเอะอะโวยวายหน้าบ้านก็ดังขึ้น ครั้นจะเดินขึ้นห้องก็คงจะไม่ทัน จำเป็นต้องสาวเท้าไปหาคนที่เพิ่งจะกลับมา แต่สภาพที่ปวริศาเห็นนั้นทำเอาหนักใจ คุณปอพาขึ้นไปไม่ไหวแน่ๆ เดี๋ยวจ้อยพานายขึ้นไปข้างบนเอง ดื่มอีท่าไหน ทำไมถึงได้เมาไม้ไม่ได้สติ ลำบากคนอื่นเขาแบบนี้ เธออุตส่าห์นึกเป็นห่วง เห็นไม่กลับบ้านมาสักที นึกว่าจะขับรถชนต้นไม้สักต้น ปล่อยกูไอ้จ้อย กูไม่ขึ้น กูจะนอนตรงนี้ ปล่อย น้ำเสียงอ้อแอ้ บวกกับแรงมหาศาล เพราะขนาดตัวของอาชวินกับไอ้จ้อย นั้นต่างกันลิบลับ เหวี่ยงที ลูกน้องแทบโซนเซเกือบจะล้ม จนเธอต้องรีบเข้าไปช่วยประคอง หนำซ้ำ คนเมาไม่ได้สติ ยังทิ้งน้ำหนักมาที่เธออีก ใครวะ อ๋อ เมียกูนี่เอง พี่จ้อยไปเถอะค่ะ เดี๋ยวปอจัดการเอง ปวริศาดันคนตัวโตลงไปนอนราบกับโซฟา โดยมีจ้อยคอยช่วยเหลือ ทำไมเขาถึงดื่มหนักขนาดนี้คะ ปกติเป็นแบบนี้หรือเปล่า ปกติก็ดื่มแบบนี้แหละครับ สงสัยวันนี้ฤทธิ์มันแรงไปหน่อย ฤทธิ์ที่ว่าไม่ใช่เหล้า แต่เป็นฤทธิ์แรงหึง ที่วันนี้มีแต่คนชื่นชมปวริศา พอพูดเข้าหน่อย เจ้าตัวกลับมองไอ้จ้อยแบบเชื่อเฉือนกันเสียอย่างนั้น เมื่อกี้ยังไม่เมาหนักขนาดนี้เลย ก้าวขาเข้าบ้านที ทำเป็นพูดอ้อแอ้ แต่เรื่องนี้ไอ้จ้อยจะไม่ยุ่ง ปล่อยให้ผัวเมียเขาเคลียร์กันดีกว่า พรุ่งนี้ยังไงถ้าพี่จ้อยว่าง รบกวนพาปอไปซื้อของที่ตลาดหน่อยนะคะ ได้ครับ จ้อยออกไปได้ไม่นาน ฝนฟ้ากลับตั้งเค้าทำท่าจะตก ลมกระโชกแรง จนหญิงสาวรีบวิ่งขึ้นไปปิดประตูหน้าต่างแทบไม่ทัน เหลือบมองพ่อตัวดี ที่นอนแผ่บนโซฟากลิ่นเหล้าโชยมาทำเอาเธอเวียนศีรษะ ปวริสายืนคิดอยู่สักพัก ว่าควรจะจัดการปัญหาตรงหน้ายังไงดี จะให้แบกขึ้นห้องก็คงจะทำไม่ได้ จะให้นอนที่โซฟาก็กลัวจะปวดหลัง ปกติคนกินเหล้าเขาเริ่มส่างเมากันตอนไหนนะ คนตัวโตนอนพลิกไปพลิกมา เดี๋ยวได้ร่วงลงไปกองกับพื้นแน่ๆ พี่อาจคะ พอจะลุกขึ้นเดินขึ้นห้องได้หรือเปล่า นอนตรงนี้มันจะปวดหลังเอานะ มือเล็กๆเขย่าแขนแกร่งไม่แรงนัก เธอจำได้ว่าอาชวินไม่ชอบให้โดนตัวเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นช่วงแรกๆ เพราะหลังๆมานี้สายตาของเขาดูแปลกไป ไม่ได้เปลี่ยนเป็นรักใคร่หรอก แต่มันทำให้เธอร้อนวูบวาบยังไงชอบกล กวนอยู่ได้ คนจะนอน ขึ้นไปนอนบนห้องเถอะค่ะ เวลานั่งมันดูกว้างอยู่หรอก แต่พออาชวินลงไปนอนที่โซฟาแล้ว มันกลับดูเล็กลงทันที มาค่ะ เดี๋ยวปอช่วย พอลุกขึ้นนั่งได้ เธอพยายามยกแขนเขาพาดคอตัวเอง เพื่อที่จะประคองคนตัวโต ในขณะที่คนเมากำลังผุดยิ้มจากดวงตาที่หรี่ปือเมื่อตอนแรก ตอนนี้กำลังจดจ้องไปที่พวงแก้มใสๆ เหลือบมองนาฬิกามันเข้าวันใหม่ไปแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่เจ้าหล่อนจะอยู่ข้างล่าง นอกเสียจากรอเขากลับมา ให้มันรู้เสียบ้างว่าใครเป็นใคร ไม่โดนสั่งสอนอย่ามาเรียกว่าอาชวิน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ